ก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมเก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย
คุยกับแม่แม่ก็ยังบ่มี คือยังบ่คุยกันว่าบ่คิดว่าจะไปแต่เช้า
ตะเสาครับผมว่าตะเสาผมบอกเพื่อนอยู่ว่าตะเสา
เพราะว่าทางเสี่ยงเขา บ่ทันเข้ามาบ่ทัน มันเก็บว่าเก็บเสาไว้จังได๋
ก็สำหรับหน้างานนะครับผมก็เป็นหน้างานที่ สารคามนะครับ อำเภอเมืองนะครับผม ก็หลังนี้ก็3 วันครับ3 วันเต็มๆนะครับ ก็ฝนก็ตกนะครับเมื่อคืนก็ตก หลังจากที่จะแห้งแล้วนะครับผม รถก็ออกยากนะครับ ทางรถเป็นรอยเลยนะครับผม
อันสร้างเสียงเป็นเพิ่นสิกลับแล้วพี่คือบ่เข้ามาเมืองงานน่ะนี่เดี๋ยวกระโดดด่าโทรหาตาต้อยเลยโทรหาตาต้อยเบอร์อยู่บ้านหนูหัวตะมาจากวัด หนูหัวตะมาจากวัดนี่หนูบ่ทันเขาหัวตะเข้าบ้านโทรหาตาต้อยเดี๋ยวนี้เงินก็บ่ได้อยู่นำหนู คือหนูโทรหาอาจารย์ตุ๋ยอยู่โทรเดี๋ยวนี้เลยค่ะโทรเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็สร้างเสียงกับเขามาหาหนูพร้อม
ก็จะประมาณนี้นะผมก็
ค่ะค่ะค่ะ
อัดหลุมก็เต็มหลุมนะครับผมก็เทปูนนะครับเท footing เสร็จเรียบร้อยนะครับผม
ว่าที่บ่โทรเอาไว้รับติดต่อให้บ่
ก็ ประมาณนี้นะครับผม
ไปว่า
ต้นที่มันไม่มีดินนะครับ
อันโทรหาตาต้อยก่อน
ขอเทเต็มหลุม เท footing เต็มหลุมนะครับผม
หาตาต้อย โทรหาตาต้อยเขามาเลยเจ้าคือเขามาคือกัน ค่ะค่ะ
ก็ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำปูนนะผมไม่ได้เอาขึ้นด้วยนะครับ เขาก็แยกนะครับผม ส่วนนี้ก็ไม่ได้เอาขึ้นนะครับผม ก็เป็นอัปเดตนะครับส่งงานนะครับผม หลังเสร็จนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม ก็สนใจติดต่องานได้นะครับผม 0930631167 นะครับหรือจะแอดไลน์นะครับผมตามเบอร์โทรเลยนะครับผม ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับ
ว่า2-3 โมงพุ่นเนาะกินข้าวง่ายกันเนาะ ยายบ่ได้ยายยายเสาพร้อมได้หมด
ก็เป็นป่านะครับผมแล้วน้ำก็ท่วมนะครับ
ว่ากับหัวหน้าเขาแล้ว บอกไปแล้วนะ บอกไปอีกแค่นึง บอกไปแล้วว่าใจแล้วเงินเนี่ย บอกหัวหน้า
ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ก็หน้างานต่อไปก็อยู่ขอนแก่นนะครับผมไม่รู้อำเภออะไรนะครับผมเดี๋ยวถึงหน้างานเดี๋ยวผมอัปเดตหน้างานให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปไม่ยาวนะครับผมก็อัปเดตหน้างานทุกหน้างานนะครับผมผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ผลงานตามหน้าตามคลิปเลยนะครับผม ผลงานผมบางทีผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงทำนะครับผมเพราะผมก็ต้องทำงาน ด้วยนะครับผม ผมก็จะมีเวลาว่างแค่ตอนพักงานนะครับผมก็จะได้ถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ